เข้าใจกับประโยคแล้วค่อยท่องจำ มันสิจำง่ายกว่ากันเนาะค่ะเนาะ I'm afraid I can't do that. I'm afraid I can't do that. ฉันเกรงว่าจะทำแบบนั้นไม่ได้ I'm afraid ก็คือฉันเกรงว่านะคะ แปลตามตัวเลย Easy ways to relax after a long day อยู่ในวงเล็บว่า at work นะคะ ก็คือที่ทำงาน วิธีผ่อนคลายง่ายๆ หลังจากเหนื่อยมาทั้งวัน This is a big damage. Damage แปลว่าเสียหายนะคะ นี่เป็นความเสียหายที่ยิ่งใหญ่มาก It can be something else. It can be something else. มันอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ What else it could be เป็นคำถามนะคะ ขึ้นต้นด้วย what แสดงว่า else นี่คือแปลว่าอย่างอื่นเนาะ What else it could be มันจะเป็นอะไรได้อีกบ้าง Something else อย่างอื่น สิ่งอื่น Could be เป็นได้ How are you? How are you? เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหม What's your name? คุณชื่ออะไร Do you speak English? คุณพูดอังกฤษได้ไหม What do you want to do? คุณอยากจะทำอะไร อยากจะทำอะไรบ้าง What do you want to do? สี่ประโยคนี้จะต้องใช้นะคะ เบสิกมากๆสำหรับภาษาอังกฤษ Really? จริง แต่ถ้าถามแบบขึ้นเสียงสูง Really แปลว่าเป็นคำถามนะ จริงเหรอ อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าตอบว่า really ก็คือจริงๆ อย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นอยู่กับน้ำเสียง I'm not sure ฉันไม่มั่นใจ sure ก็คือแน่นอนนะคะ เหมือนภาษาไทยที่เราพูดว่า sure sure อะไรเงี้ย Are you sure? มั่นใจไหม How sure are you? อันนี้เป็นคำถามนะคะ มั่นใจแค่ไหน แกมั่นใจแค่ไหน How how sure are you? Maybe it's not all bad. มันอาจจะไม่ได้แย่ไปทั้งหมดหรอกนะ Maybe it's not all bad. Bad แปลว่าแย่นั่นแหละ Where are you? คุณอยู่ที่ไหน Promise me สัญญากับฉัน Promise แปลว่าสัญญาค่ะ I don't know where it is. I don't know where it is. ฉันไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน I don't know where it is. ฉันไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน How much time do I have? ขึ้นต้นด้วย how much นะคะ มากเท่าไหร่ time ก็คือเวลาค่ะ Do I have ก็คือฉันมีเวลามากเท่าไหร่ ลองฝึกตั้งประโยคนะคะ How much time do I have?
Vitally mean absolutely necessary คำว่า vitally นะคะ แปลว่าสำคัญมากๆ Vitally mean absolutely necessary absolutely แปลว่าอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็ necessary แปลว่าจำเป็น ก็คือจำเป็นมากๆ absolutely necessary คือจำเป็นที่สุด I'm such a fool ฉันนี่โง่มากเลย fool ก็คือโง่อะค่ะ Follow me ตามฉันมา Look familiar คุณคุ้นไหม What took you so long ทำไมมาช้าจัง What took you so long คำนี้ก็คือทำไมมาช้าจังแปลว่าเขาช้าไปแล้วนะคะ ก็เลยใช้คำว่า took what took ค่ะ what took took ก็คือมาจาก take อะค่ะ เป็นคำในอดีต I'm sorry for your loss ฉันเสียใจกับความสูญเสียของคุณนะ Your loss ก็คือความสูญเสียของคุณนะคะ loss แปลว่าสูญหาย You do a great job คุณทำดีมาก หมายถึงคุณทำงานได้ดีมาก หรือทำอะไรบางอย่างได้ดีมาก You only one who can save my life คุณเป็นคนเดียวที่จะช่วยชีวิตฉันได้ You only one who can save my life. Don't you think she right? คุณไม่คิดว่าหล่อนถูกเหรอ หมายถึงความคิดหล่อนอาจจะถูก หรือว่าหล่อนพูดถูกอะไรแบบนี้ค่ะ Don't you think ก็คือคุณไม่คิดว่า she right หล่อนถูก My opinion ในความคิดของฉัน ก็คือเอ่อ my opinion แปลว่าความคิดของฉันค่ะ In my opinion ก็คือในความคิดของฉัน Your opinion ก็ความคิดของ you you นะคะ ความคิดของคุณ What did you say คุณพูดอะไรนะเมื่อกี้ What did you say? I got it. I got it เป็นคำที่ต้องติดปากนะคะ I got it อ่ารู้แล้วก็คือหมายถึงว่าโอเคแล้วนะประมาณนั้นนะ I gotta go. I got to go. I got to go ฉันต้องไปแล้วนะ You already knew เธอรู้แล้วนี่ knew ก็คือเป็นคำที่ในอดีตของ know นะคะ You already knew. You already knew. What do you expect? Expect แปลว่าคาดหวังนะคะ What do you expect? คุณคาดหวังอะไร